คุณป๊อปรายการเข้าแล้วนั่งได้แล้ว
ผมจำชื่อยูทูบเบอร์ Go Bridge เออ Go Bridge
ทำไม
ก็คนเนี้ยเป็นเขาเป็นคนปากปากจัด
อ่า
แล้วเขาก็แบบว่าทำรายการ YouTube วิจารณ์แมนยู
อืม
ซึ่ง
แล้วมันก็มีประเด็นการ์นาโช่ใช่ไหม
ซึ่งมัน ใช่ เอาเอา tier tier คนนี้ก่อน Go Bridge เนี่ย
อืมอืมอืม อืม
ก็อารมณ์ประมาณว่าได้ใจแฟนบอลที่แบบชอบด่าสโมสรน่ะ
อ่า โอเค
อ่าแต่ว่าเคยสัมภาษณ์ฮอยลูนเพื่อนเคืองมาแล้วรอบหนึ่งเพื่อนบอกอย่าให้สัมภาษณ์กับไอ้พวกไอ้นี่เลยไอ้นี่มันด่าพวกเราตลอดเวลา
อื
แต่ว่าล่าสุดครับ
มอืมอืม
มาร์คโกบริชได้ โพสต์ด่าเทนฮาก แล้วอเลฮานโดร การ์นาโชครับ แกดันไปกดไลค์ใน X ครับ
มือลั่นบ้าบางทีเป็นคนบางคนเขากดไลค์ตลอดนะป๊อปหน่อยใช่ปะอ่านแล้วก็ผ่านกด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 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่แต่ประเด็นคือโกบิดเนี่ยเขาวิจารณ์เทนฮากว่า วันที่เสมอบอลหมัดเนี่ย
อืม
เขา ไม่เอ่ยชื่อแต่เขาบอกว่าเกมทางขวาเราพลาดบ่อย
อืม อ
เสียบือลลูกแรกก็ไม่ควรเสีย
ม
แล้วเกมทางขวาของเราก็ไม่สร้างสรรค์โอกาสที่ดีเท่าที่ควร
อืม
พูดคำว่าเกมทางขวา
อืม ค่ะ
สองรอบ ซึ่งคนก็รู้ว่า มันไม่ได้ mention ถึงการ์นาโชแต่มันมันหมายถึงเขาแน่นอน
อ่า
นะครับ ทีเนี้ยมันก็กระแสตีกลับว่าโหถ้าหากคุณด่าการ์นาโชเนี่ย คือปีนี้การ์นาโชยิงให้คุณเยอะมากเลยนะ
อืม
เออยิงไม่เท่าไหร่เล่นดี เป็นหนึ่งในตัวแบก แต่ทำไมทำไมเอาเด็กมาด่าอย่างนี้ล่ะ
อืม
ซึ่งหลังๆเนี่ยคำคำสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก็ มักจะโดนด่าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาหรือเริ่มไม่ไหวกับการรับแบกความกดดันแล้วไง
ค่ะ
เหมือนก็โดนด่าเรื่องทำไมปล่อยเรเกลอนเขาก็พูดตรงๆเลยว่าก็หมอบอกผมว่าลุคชอกับมาลาซีจะหายเจ็บมากเขาเริ่มพูดออกมาหมดแล้ว
อืม
เขา ผมว่าเขาก็ทิ้งไพ่แล้วแหละ ว่าถ้าถ้ารับไปอย่างเงี้ยอย่างเดียวเขาตายแน่
อืม
นะครับเขาก็เลยเริ่ม blame นักเตะแล้วเริ่มพูดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์เขานะ เพราะจนถึงทุกวันนี้ เสียงอีกเสียงหนึ่งเขาบอกว่าวันที่เขาด่าซานโชอะว่า
อืม
ก็ซานโชมันไม่พร้อมอะนู่นนี่นั่นอะมันก็เป็นดาบสองคมนะ เพราะเขาก็เสียทั้งบอลไปเลยถูกป่ะ
อ่าใช่
หลังๆเนี่ยเขาพยายามแก้ว่าจะด่าแต่ไม่ mention ชื่อ แต่ครั้งนี้คนก็รู้ ซึ่งมาร์โกบิดก็ไปด่าว่าแบบคุณด่าการ์นาโชเนี่ยนะเอาเด็กมันไปแขวน
อืม
การ์นาโชก็ไปกดไลค์ซึ่งคนก็ไปดูว่าเฮ้ยไลค์สองชั่วโมง
กดกดไลค์ อืม
แต่พอไปเช็คหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะก็กด cancel ไปแล้ว
หายไปละกดกดกดหัวใจออกเอาหัวใจออก
อ่า อ่า ซึ่งถ้าหากว่าวิเคราะห์เอาตามจริงการ์นาโชไม่แปลกครับ เด็กเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
อืม
ถ่ายรูปมาเจอบุหรี่ไฟฟ้า รีบลบภาพโพสต์ใหม่
อืม อ่าใช่
อ่าเป็นคนแบบ
ไม่คือบางที
อ่าประมาณนี้
บางนี่เนี่ยก็เป็นนั่นเป็นคนที่เป็นคนกดไลค์โพสต์บางทีกดไปเรื่อยๆ
ไม่อ่านด้วยซ้ำ
กด อ่านแหละแต่มันเป็น account ที่ถ้าเป็น account ที่เราตามอยู่แล้วแล้วปกติเป็นเป็นคอนเทนต์ดีอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็จะกดอย่างสมมติป๊อปเป็นเพื่อนพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะกดป๊อปไปเรื่อยวันหนึงเกิดป๊อปโพสต์ด่าใครนะซวยนะ
ครับ ก็ไม่ได้มอง
ก็ไม่ได้มองแล้ว คือบรรลุอีกทีเอ้ากดไลค์ไปแล้วเฮ้ยไปกดออกก่อนมันโพสต์ด่าคนนี้อะไรคือ
ครับ
อากาศอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้ถูกแบบเอาจริงๆแฟร์ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงครับ แต่การ์นาโชคงคงกดจริง
อืม
<laughs> พูด
<laughs> อันนี้แต่อันนี้ก็คงกดจริง
แต่ว่า ถ้าเราเอาจริง ๆ เรื่องใหญ่จริงๆนะครับ กับความเป็นลูกผู้ชายครับ เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก
อืม จริง
เพราะว่า อย่างเขากับโรนัลโดไม่ถูกกันจะตายกันในข้างหนึ่งอยู่แล้วถูกว่าโดนด่าเปิดหน้าแต่ไอเด็กพวกเนี้ยเวลาไปสัมภาษณ์สื่อที่ไหนเนี่ย
อืม อืม
my favorite player my icon คริสเตียโนโรนัลโดทุกคน
อืม ใช่ใช่
ฮอยลุนแรดฟอร์ด
อืม
การ์นาโชบอกชอบโดหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้จะคลิกไปอ้าวจะลงไหมล่ะ
อ่า
<laughs> ตรงๆเออ
<laughs> เออนะ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มีอะไรขนาดนั้น
ว่าไปอ่ะแต่ทีนี้เรื่องของเอ่อเทนฮากลุกจากที่นั่งหน่อยยังไง
โอ้
ก็มีคนแต่ก็เป็นธรรมดานะไม่ใช่เทนฮากไม่ใช่คนแรกที่ทำอะไรอย่างนี้
คือเขาจะลุกอยู่แล้วครับเอาความจริง
แล้วเขาจะลุกอยู่แล้วเดี๋ยวดูท่าเห็นปะเขาเตรียมจะลุกอยู่แล้วอันนี้อันนี้โดยแบบ
ใช่ครับเขาจะลุกอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาบ้าง
ใช่ครับคือคือตอบคำถามเนี่ยมันยาวแล้ว
อืม
ห้านาทีแล้ว เขาจะลุกแล้วแล้วนักข่าวถามว่าเฮ้ย you in danger zone แล้วนะคุณกำลังอันตรายแล้วคุณอยู่ที่เจ็ดแล้วนะ
อืม
อะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ หัวเสียครับแล้วบอกว่าเออผมไม่อยากตอบคำถามนี้ผมไม่มีคอมเมนต์
อืม อืม
แล้วก็ลุกออกไปเลย
ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยโดนวิจารณ์ต่อ
ไม่ยอมนั่งต่ออย่างนี้เหรอ
<laughs> ทำ ทำอะไรก็ผิดอ่ะ <laughs> นะคะ
คือแมนยูนะ
ว่าเนี่ยดูท่าเห็นไหมเขาเตรียมเขาเตรียม
ใช่เขาจะลุกอยู่แล้ว
take off อยู่แล้ว <laughs> บอกกำลังจะลุกแล้วแล้วก็มาถามบอกเหมือนคำถามสุดท้ายเป็นปกติถ้าไปดูแถลงข่าวหลังเกมบ่อยๆอะค่ะ
อืม
ก็จะมีผู้จัดการทีมบางคนเขารู้สึกว่าพอแล้วไม่อยากพูดแล้วอะ
ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วเขาก็ไปเลยอย่างนี้แหละอืม
แต่การไม่แก้แท็กติกของเขานี่มันก็อาจจะเป็นจุดตายของเขาจริงๆนะครับเพราะว่าเขาปล่อยให้แมนยูโดนคู่แข่งยิงวันละนัดละยี่สิบสามสิบลูกเนี่ย
อืม
มันคือปัญหาที่เขามองไม่เห็นได้ยังไงนะฮะ
เขาอาจจะมองเห็นแต่เขา ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ได้
เกิดตรงๆอ่ะพูดตามตรงคาเซมิโร่เล่นตรงนี้มันเล่นไม่ได้แล้วพูดตามตรง
นะ